ผู้กำกับการแสดงละครเรื่องทายาทหมายเลข1นะคะคุณสันศรีแก้วหล่อบนเวทีค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับพี่เกดพิมมาดาผู้เขียนบทและรวมไปถึงที่ นี่คือโฉมหน้าของทัพนักแสดงนะคะที่การันตีได้เลยว่าละครเรื่องนี้เฟรี่ช่องวันผ่านการสร้างสรรค์โดยมือหนึ่งซึ่งเป็นสุดยอดทีมสร้างสรรค์คว้ารางวัลที่หนึ่งมาแล้วมากมายนะคะทั้งผลงานการกำกับการแสดงและรวมไปถึงผลงานของการเขียนบท เรื่องราวสุดเข้มข้นของการแย่งชิงหนึ่งตำแหน่งทายาทของรพีธาดาที่จะต่อสู้ห้ำหั่นกันเพื่อให้ได้มาครอบครองในตำแหน่งนี้ และนี่คือโฉมหน้าของชั้นหนึ่งของทัพนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยนะคะรุ่นหนึ่งมากฝีรุ่นใหญ่มากฝีมือนะคะแล้วก็รุ่นใหม่น่าจับตามองรับรองว่าเชื่อดเฉือนกันสนุกสนานแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะโอกาสนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับการแสดงและทีมเขียนบทละครทายาทหมายเลข1นะคะขอบคุณค่ะ ด้วยความนักแสดงเยอะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะนักแสดงนะคะเชิญนั่งเซตหนึ่งน้องนีน่า คุณก้องคุณโก้คุณทีมค่ะเชิญเซตหลังเลยค่ะ ขอเวลานิดนึงนะคะทุกท่านสื่อมวลชนอินฟลูเอนเซอร์แฟนคลับ ขอเวลา ในการหาที่นั่ง ซึ่ง พิธีกรไม่มีที่ ชั้นสอง พิธีกรนั่งตรงนี้ก่อน เหงาเหลือเกินนะ ขออนุญาตเรียนเชิญ พี่สันและพี่เกดค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับการแสดง ผู้เขียนบทค่ะ ทุกคนค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกทีได้ไหมคะให้กับความเพียรพยายามของพวกเราทุกคน คือโฉมหน้านักแสดงเยอะขนาดนี้การกระจายคำถามนั้นเราจะพยายามกระจายให้ครบนะคะแต่ลำดับแรกต้องขออนุญาตถามผู้เขียนบทก่อนค่ะพี่กระจายยังไงเพื่อให้ได้เกิดความเท่าเทียมกันคะพี่เกดคะพี่เกดเอาจริงพี่เกดต้องการจะเล่าอะไรผ่านละครเรื่องทายาทหมายเลขหนึ่งคะเนี่ยได้ทัพนักแสดงแถวหน้าเยอะมากขนาดนี้ค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าเรื่องนี้พี่เขียนเป็นทีมอีกสองคนคือคุณพิมพ์สรินและก็คุณวันวิภา
ค่ะ
เดิมเนี่ยเรา เราอยากทำละครครอบครัวค่ะ อยากพูดถึงละครครอบครัวครอบครัวที่เพราะเราเชื่อว่าสถาบันครอบครัวมันเป็นพื้นฐานของทุกอย่าง อยากพูดเรื่อง generation gap อยากพูดเรื่องการเลี้ยงดูของพ่อแม่ที่มันจะมีผลกับลูก และสุดท้ายเนี่ย พี่เชื่อว่าปัญหาทุกอย่างมันต้องร่วมกันแก้ ต่างคนต่างแก้มันไม่รอด สุดท้ายมันคือต้องรวมกันเอาอยู่ ซึ่งจะอยู่ในเรื่อง
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมเขียนบทละครเรื่องนี้ค่ะ คือที่ อุ้มอยากจะบอกนะคะว่าสิ่งที่พี่เกดพูดเนี่ยมันยังไม่ได้เสร็จเสี้ยวเพราะว่าเท่าที่อุ้มได้พูดคุยกับนักแสดงหลาย ๆ ท่าน ทุกคนบอกมาเลยว่าบทเนี่ยนะ มันที่สุดของที่สุดของที่สุดจริง ๆ แต่เดี๋ยวทุกคนจะได้พิสูจน์ด้วยสายตาตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาบอกกันว่าบทมันสนุกขนาดไหน เพราะว่าอีกหนึ่ง part แบบ อีกหนึ่งหน้าที่หลักของเรื่องนี้พอบทดีแล้วปั๊บผู้กำกับการแสดงทำไม ต้องกำกับการแสดงซึ่งมันมีบางฉากที่ก็คือที่ได้เห็นกันไปแล้ว มาครบองค์ทุกคนเลย พี่สันขา
ครับ
การทำงานกับทัพนักแสดงที่เยอะขนาดนี้ค่ะพี่
ครับ
มันสนุกสนานและบันเทิงขนาดไหนคะ
บันเทิงมากครับบันเทิงมากก็ ผมว่ามันเป็นส่วนผสมที่ดีแล้วก็ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับก็คือรุ่นใหม่ก็ได้เรียนรู้จากรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ก็ได้เห็นว่ารุ่นใหม่เป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยส่วนผมก็ได้เรียนรู้กับทุกคนไปด้วยว่าอ๋อมันมามีคนคิดแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปซึ่ง มันทำให้ มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นครอบครัวจริงๆ มันเป็นบ้านจริงๆ มันมีคนแบบนี้จริงๆที่เขารักกันแบบนี้เขาเกลียดกันแบบนี้เขาแย่งกันแบบนี้อะไรแบบเนี้ยครับ
แล้วในขณะเดียวกันด้วยเรื่องที่เข้มข้นพี่สันกับพี่เกดเจอกันไม่เคยเจอเรื่องเบาๆ soft ๆ
ครับ
ถึงขั้นหัวเราะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า very ช่องวันดราม่าครบรสเข้มข้นมากเหลือเกิน
คือถ้าติดตามช่องวันมาตั้งแต่ย่ำรุ่ง <laughs> ตั้งแต่
ไปไหน
Exact
ค่ะ
รุ่นนู้นน่ะก็จะรู้ว่าสไตล์ ที่มันมีลายเซ็นชัดเจนของ Exact มาจนช่องวันเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับว่าดราม่าที่เข้มข้นเป็นยังไงการเล่าเรื่อง
ค่ะ
พลิกไปพลิกมา ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่เอ๊ะแบบไหนวะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
ในละครเรื่องนี้
ค่ะ
เราทุกคนเราสองคนได้เรียนรู้กันมา 20 กว่าปีแล้วว่าอ๋อแบบนี้แหละ
ว่า แบบนี้แหละที่พี่บอยถกลเกียรติบอกว่าใช้คำว่าอย่าไว้ใจช่องวันได้เปลืองมาก
<laughs> เราก็ คิดว่านะครับคิดว่าครับ
จริงๆจริงๆที่เขียนตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดถึงคำว่า very ช่องวันด้วย รู้แต่ว่าทำสิ่งที่เราถนัด
ค่ะ ค่ะ
จนพี่บอยมาดูพี่บอยถึงใช้คำนี้ว่ามัน very ช่องวันผมแบบเอาเหรอ
เอาล่ะเอาล่ะเราได้รู้แล้วนะคะถึงวิธีของคนเบื้องหลังถามคนเบื้องหน้าดีกว่าตัวแม่ตัวมัมตัวมารดายืนหนึ่งเสมอไปใหญ่พี่นกขา
แหมหันไปดูพี่ดู
ค่ะ <laughs> อ๋อพอบอกตัวแม่ไม่น่าจะหันแล้วนะคะ พี่นก
ค่ะว่า
รบกวนพี่นกช่วยแนะนำน้องๆนิดนึงได้ไหมคะเพราะพี่เป็นป้าใหญ่เป็นพี่ใหญ่
โห ทุกวันนี้เวลาพี่ท่องบทพี่ก็จำยากอยู่แล้วนะว่าใครชื่ออะไรมาให้พี่แนะนำอีกเหรอ
ดูเหมือนจะหายไปอะค่ะพี่ก็เลยสับสนนิดหน่อย
อ๋ออ่ะเอาครอบครัวเราก่อนแล้วกันนะคะครอบครัวพี่นกเนี่ยพี่นกเป็นพี่ใหญ่ใช่ไหมคะคนโตคนที่สองก็คือคุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่
ทานโทษค่ะพี่แหม่มคะรบกวนค่ะสามี
งเป็นสามีของพี่แหม่มคัทริยาในเรื่องนะคะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งไม่เคยปรากฏตัวที่ไหนเลย
ค่ะก็ตามตัว
หาตัวจับยาก
หาตัวจับได้ยากนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะไปโชว์ตัวที่เกาหลี
อันนี้ โอ้โห โอป้า
ไม่พูดเล่นนะพูดเล่นคราวที่แล้วเขาก็ต่อว่ามาแล้วว่าเธอรู้ได้ไงว่าฉันไปทำหน้าฉันไม่ได้ไปทำหน้าบอกโอเคโอเคโอเคครั้งนี้จะไม่แต่งเรื่องละ
ค่ะ
ก็เป็นครอบครัวแรกค่ะของน้องชายแล้วก็น้องสะใภ้นะคะซึ่งก็มีลูกๆ4คนแนะนำลูกๆหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกๆของทางท่านดิฉันในฐานะแม่พันธุ์นะคะก็จะมีทั้งหมด4ชีวิตด้วยกันนะคะเริ่มจากน้องตรีนะคะเป็นลูกชายคนโตค่ะ ถัดมานะคะต้นข้าวเป็นลูกชายคนที่2นะคะเป็นน้องคนที่2ต่อมาก็จะเป็นน้องปาวค่ะเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านเป็นลำดับ3นะคะแล้วก็น้องนุชคนสุดท้องน้องซันนะคะเป็นคนเล็กค่ะมีทั้งหมด4คนค่ะ
ปรบมือค่ะ
ก็ครอบครัวน้องชายคนที่สองนะคะ
งานดีนะเธอ ครอบครัวน้องชายค่ะในส่วนของ
จากนั้นก็จะมีน้องสาวอีกหนึ่งคนค่ะคือโปรยฝนนะคะคือน้องแป้งนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแป้งค่ะ
น้องแป้งก็มีสามีเป็นคุณอ่ำ
อาสามีไม่มาเหมือนกัน
ไม่มาเหมือนกันอันนี้ป่วย
ใช่ก็จับมือกันไปเกาหลีกับ สามีคุณวีริน
เรียกว่าไปเกาหลีด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะไปสืบมาให้ค่ะ
ไปแก้ข่าวค่ะ
ครอบครัวนี้มีลูก
ครอบครัวนี้ก็มีลูกชายสองคนค่ะเพราะว่าไม่ได้รักกันเท่าไหร่เลยมีแค่สองคน
โอ้
ถ้ารักกันอาจจะมีสักโหลหนึ่ง
สี่แบบ โอ้โหนี่ขนาดไม่รักกันนะคะ
ก็มี น้องนิวนะคะน้องนิวในเรื่องชื่ออะไรนะ
ค่ะ
สมุทรมหาสมุทร
มหาสมุทรแม่
ชื่ออะไรนะมหาสมุทร
แม่ไม่รักเหรอ
EP 1นี้กรุณาจำชื่อให้ได้นะคะ
ใช
เดี๋ยวดู EP 2ไม่สนุกนะคะ
่
อ๋อที่เห็นป้าใหญ่หน้าเข้มๆนั่นคือกำลังขมวดคิ้วว่าชื่ออะไรนะ
แพนไป
ชื่ออะไรนะ
บ้านไหนวะเนี่ยบ้านชื่ออะไรนะเนี่ยแล้วเป็นชื่อที่คล้องจองกันเขาจะมีแบบความเป็นน้ำ
มหาสมุทรอันดามัน
ใช
ใช่
อันดามัน
ส่วนคนที่สองนะคะก็เล็กลงมาหน่อยก็เลยเป็นแค่อันดามัน
ค่ะ
ก็ ภูมา จริงๆชื่อภูมา
ค่ะ นี่ยังไม่หมดนะยังมีแถวหลังอีกแต่ขออนุญาตแวะมาที่ป้าใหญ่ก่อนนิดนึงพี่นก
ค่ะเดี๋ยวป้าใหญ่มันจะมีน้องคนเล็กน้องคนเล็กซึ่งเป็นแบบว่า
เอาคะ อ๋อ เธอเป็นโทษที
ทำไมล่ะ
ลืมตลอดแล้วโทษที
เป็นน้อง
ค่ะ
อีกบ้านหนึ่ง
อีกบ้านหนึ่งค่ะ
อีกบ้านหนึ่ง
ชื่อสีน้ำนะคะ
ค่ะ เป็นใครนะคะ
เป็นน้องค่ะเป็นน้องคนเล็กค่ะ
น้อง อ๋อที่โปรยฝนไม่ค่อยชอบใช่ไหม
ของพี่ใหญ่
ก็คนละแม่ไม่นับ
โอ้ยฝนไม่ชอบใครเลยค่ะ
ชื่อลูกปลายฝนก็จำไม่ได้
คนละแม่คนละแม่พ่อเดียวกันค่ะ
อ๋อ สรุปก็คือนี่คือที่แถวหน้าก็คือเป็นพี่น้อง
ค่ะเป็นครอบครัวรพีธดาค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งแต่ละท่านเนี่ยนะคะได้มีโอกาสได้พูดคุยกันหลังไมค์เนี่ย พี่นกคือแรงดึงดูดในการมาร่วมงานในครั้งนี้เพราะหลายคนไม่เคยร่วมงานกับพี่นกสินใจเลย
เช่นกันค่ะ
ค่ะ
<laughs> เช่นกัน
พี่นกเห็นเสน่ห์อะไรของตัวละครตัวนี้ที่นกตัดสินใจรับเล่นนอกจากเหตุผลทางด้านนักแสดงแล้วค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็รู้จัก ตอนที่ได้รับการติดต่อยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่เลยนะคะคือเรื่องก็ยังเป็นเรื่องย่อแต่ว่า พอเขาบอกว่ารายชื่อนักแสดงที่จะต้องทำงานด้วยก็แบบก็รับเลยก็เพราะหลายคนเลยที่ไม่เคยทำงานด้วยอย่างน้องแหม่มอยู่เห็นกันมาตลอดเวลาก็ยังไม่เคยได้ทำงานจริงจังในฐานะนักแสดงแป้งก็ยังไม่เคยเล่นกันเลย กรีนก็ไม่เคยค่ะพี่ดูเราเคยเล่นละครสั้นมันนิดหน่อยก็ไม่เคยเล่นกันเต็มๆค่ะแล้วก็พี่แท่งก็ไม่เคยเล่นด้วยกันพี่อ่ำก็ไม่เคยเล่นด้วยกันเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
แรงดึงดูดเหมือนกันค่ะก็เลยแบบเอ้ยต้องเจอแล้วล่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะ
ถึงเวลาแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าไม่เคยเจอเลยเนาะแล้วนี่ที่นั่งพยักหน้าหงึกกรีนอัษฎาพรนี่ก็คือแบบ happy together มากเลยเนาะ ได้เล่นกับโอ้โหดูสิแต่ละคนอะ
ใช่ ใช่ค่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กรีนเล่นด้วยค่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีโอกาสเยอะที่กรีนจะได้เล่นกับรุ่นใหญ่ทั้งพี่แหม่มพี่นกพี่แป้งพี่ดูพี่อ่ำพี่แท่งกรีนไม่เคยร่วมงานกับพี่ๆเลย
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เราไม่เล่นไม่ได้ไม่ควรพลาดเนี้ยค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตแถวหลังแป๊บนึงนะคะอาจจะ น้ำลายบูดกลืนน้ำลายไปเรื่อยๆเดี๋ยวเผื่อบางทีอาจจะเป็นต้นเหตุของคอหอยพอกหรืออะไรกลืนน้ำลายไปก่อนแป๊บแป๊บเดียวนักแสดงเยอะไงพยายามกระจายพยายามจะเกลี่ยมาก
เมื่อกี้พี่ดูกำหมัดแล้วนะพี่
พี่ดูเดี๋ยวพี่ดูได้พูดค่ะเพราะถ้าเกิดพี่ดูไม่พูดยังไงพี่ดูก็ damage แรงมากใช่ไหมคะพี่แหม่มช่วยการันตีนิดนึงก่อน
ต้องรอดูในละครเลยอะ คือหาตัวจับได้ยากอีกเหมือนกันท่านนี้
คือเอางี้เมื่อสักครู่นี้อุ้มได้เห็น react ของแต่ละคนตอนที่ปล่อยแค่ตัวอย่างนะหน้าทุกคนตอนดูพี่ดูอะเชื่อไหม10 คน 9 คนอยู่เนี่ย ต้องมีการขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราได้คุยกับเขาแน่นอนคราวนี้เมื่อกี้พี่เกดบอกแล้วว่าต้องการที่จะให้เห็นความแตกต่างความห่างระหว่างวัยใช่ไหมคะอยากได้ยินเสียงลูกของบ้านพี่แหม่มจังเลยค่ะ
ได้สิคะ
ให้เขาได้แนะนำนิดหน่อยเพราะเขาจะเป็นอีก
ให้เขาแนะนำตัวเองเนาะ
ใช่ set up ให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะไปดูตอนหนึ่งแล้วพี่ใหญ่ก่อนสิพี่ใหญ่พี่ตี
สวัสดีครับ ผมตรีพลพัฒน์นะครับ รับบทเป็นชลธารครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอเสียงให้ทายาทหมายเลขหนึ่งทีได้ไหมครับ
มีความน่าสนใจอะไร สำหรับตัวละครเรื่องนี้
ก็ ถ้ามีความน่าสนใจยังไง ขอบอกไว้เลยว่าทายาทหมายเลขหนึ่งเนี่ย ผมเป็นต้นแบบของทายาทหมายเลขหนึ่งครับ
เขาเป็นหลานรักใช่ไหมคะป้าอย่าง หลานคนแรกเนี่ยแม่ก็ออกนอกหน้าเหมือนกันเนาะ อ่ะมาที่คนที่สองคนนี้ดูท่าทางดูเกรี้ยวกราดพอสมควรเลยนะคะ
สวัสดีครับ ผมต้นข้าวชยุทธรับบทเป็นทะเลหลวงนะครับ
ครับ
ขอเสียงให้น้องผมทีนึงได้ไหมครับ
ก็ทายาทหมายเลขหนึ่งไปแล้วนะครับ เราก็เป็น support หมายเลขหนึ่งครับ
นี
เรามีพี่ชายเป็นไอดอลครับ
่
เป็นแบบอย่าง พี่ชายที่เก่งแล้วก็ฉลาดขนาดนี้นะครับ
แค่ในซีรีส์นะในละครโอเคโอเค
เฮ้ยชีวิตจริงด้วย เรามีพี่ชายเป็นแบบอย่างครับ เราก็พร้อมที่จะ support ช่วยเหลือพี่ชายทุกอย่าง
ค่ะ
ใช่ แต่ว่ามันจะมีบางอย่างในละครที่จะทำให้พี่ชายของเรานั้น
พี่ค่ะ
เฮ้ยไม่ต้องพูด
ไม่
อ๋อไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคนเนี้ยเขาก็คือเหมือนนอนมาเลยว่าต้องเป็นทายาทใช่ไหมถ้าเรียงลำดับแล้วแต่ความสามารถเราก็ต้องมาวัดดวงกันอีกที
โอเคมันจะ spoil
อืม
ทางนี้เขาก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาก็จะเป็นทายาทหมายเลขหนึ่ง
ใช่เพราะเห็นแม่เชียร์ออกนอกหน้าด้วยเหมือนกันคนที่สอง
แม่ก็ต้องเชียร์แต่ว่าแม่ก็ต้องประกบนิดนึงเพราะว่าเป็นคนอารมณ์ร้อน
อ่า
ขุนหันพลันแล่น
แล้วแม่ไปให้เวลากับสองคนนี้ซะแล้วอ่าแล้วลูกสาวล่ะแม่
ลูกสาวก็ลูกสาวไงลูกสาวยังไงก็ต้องเป็นลูกสาวอยู่แล
ลูก้สาวยังไงล่ะเปา
ว ไม่ต้องน้อยใจ
เหมือนเวลามันมี subtext นะ ลูกสาวคือลูกสาว
ลูกสาว
นี่ไงแล้วคือนี่คือความสัมพันธ์ในบ้านเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะเปา
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ยังไงเรามีความ กดดันอะไรคะ
ก็มุกดาวนะคะ ก็คืออย่างที่เห็นว่าเป็นลูกสาวคนเดียวในตระกูลเลยด้วยซ้ำก็
อืม
มุกดาวก็จะมีความ เรียกว่าไงต้องการจะพูฟอะไรบางอย่างให้แม่เห็น
อืม
ก็จะทำงานหนัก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 มาเรื่อยๆ ซึ่งมันอาจจะเหนื่อยเกินไป มันอาจจะฝืนเกินไป แต่ว่าความจริงแล้วมุกดาวเป็นนักสู้นะคะ
เน่แต่ต้องรอดูลูกสาวคนเดียวแต่คุณแม่อย่างที่บอกแล้วแม่เป็นแม่พันธุ์พันธุ์ดี
ค่ะ ค่ะ
ลูกคนสุดท้อง
ลูกคนสุดท้องก็น่ารักน่ารักไปไม่ได้มีอะไรดราม่ามากมาย
ค่ะ
วันๆก็เล่นเกม
มุกตะวัน
อันนั้น
ความโดดเด่นของ
อ้าวทำไมยังไงฮะคุณมี
ผมว่าปัญหาอยู่ที่แม่เนี่ย
ผิดที่แม่เหรอ
เด็กมันก็ดีของมันอยู่นะ
อะไรฉันก็เลี้ยงลูกรักเท่ากันน่ะ
แต่ตัวอย่างพวกเราก็ดูอยู่ใช่ไหม เห็นน่ะ
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือเริ่มแล้วใช่ไหมคะยังนะ
เขาไม่ใช่คนในครอบครัวเพราะฉะนั้นเขาไม่รู้จริงหรอกค่ะคุณจะไปฟังเขาทำไม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ไปใหญ่ยังพูดไม่ทันเลยคิดอยู่ในลูกก็ไม่ได้พูดนี่ตอนนี้มุกตะวันก็น้ำลายบูดแล้วนะมุกตะวันยังไง
ครับสวัสดีครับซันปณธรนะครับรับบทเป็นมุกตะวันนะครับผม
ครับ ครับ เป็นลูกรักของแม่เหรอลูกเล็กคนสุดท้องเหรอ
ด้วยความที่เป็นลูกชายคนเล็ก
ครับ
แน่นอนว่าแม่จะรักเรามากที่สุด
นี่อ้อนเก่งแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเขาเรียกว่าเป็นห่วงที่สุดดีกว่าเอออย่าพูดเดี๋ยวนี่เขาจะเสียใจเปล่าๆพูดอย่างนี้ต่อหน้าแม่ได้ไงเนี่ย
เออพี่ใหญ่พี่ใหญ่
แม่เขาก็รักเราเท่ากัน
หนูเป็นลูกสาวไงหนูก็พูดได้แค่นี้
ค่ะ นี่ดีนะพูดได้ทีละคนปกติเวลาไปที่กองถ่ายไม่รู้จะฟังใครมันมีแต่คนพูดแต่ไม่มีคนฟังจริงๆให้ตายเถอะก็คือเป็นที่รักของแม่
เป็นที่รักของทุกคนในบ้านละกัน
ค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเวลาว่างนะคะอุ้มจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ถามว่าทุกคนจำชื่อตัวละครได้หรือยัง ตอนนี้ทุกคนเปลี่ยนชุดลงไปดำน้ำแล้วก็คือยังจำไม่ได้อยู่ดีนะคะว่าใครชื่ออะไรบ้านนี้เรียบร้อยบ้านพี่แป้ง character ของลูกพี่แป้งหน่อยอ่ะบอกมือให้ลูกพี่แป้งนิดนึง คุณนิว
ครับผม
ยังไงคุณเป็นคนนิสัยยังไงคุณก็เกรี้ยวกราดพอสมควรเลยนะ
ก็มีบ้างครับโกรธบ่อยบางที
คุณก็เป็นนอมินีเหมือนกัน มีลุ้นที่จะเป็นทายาทหมายเลขหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมโอ้วัยเขาก็ใกล้ๆกันเนาะดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะคุณมีอะไรไปแข่งกับเขาอะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มีก็มีทุกอย่างนะครับ
อุ้ย อยากพิสูจน์จังคะ
ลูกเราจบเมืองนอกค่ะ
จบเมืองนอกอ่า
ใช่บ้านที่เขาจบไทย
อ่า
อินเตอร์
มีอินเตอร์กว่านิดนึง
โอ้โหบูลลี่ประเทศเลย
พูดถึงผมอยู่หรือเปล่าครับ
เราพยายามหาข้อดีของลูกเรา
ค่ะ
อย่ายอมอย่ายอม
เราไม่ยอมเราไม่ยอม
อุ้ยดูไปใหญ่สิส่งมาแล้ว
ไม่ได้อันนี้น้องสาวเขาแท้ๆเลยนะแต่มาเป็นสะใภ้อะแต่เราก็ทำงานนะคะป้าใหญ่ค่ะเราก็ทำงานหนักแล้วเราก็
ค่ะ ค่ะยัง
ช่วยด้วยครับแม่ช่วยด้วยครับ
อะไรนะคะ
ช่วยลูกด้วยครับ
ช่วยลูกด้วยแต่ลูกเรียนดีหมดเลยนะคะได้เกรด4ตลอดเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขายังเป็นเกรด4ป่ะคะหรือเขานับกันยังไงตายแล้ว
ค่ะ อ่า
คุณคะเราจะยังเป็น4
ไม่เป็นไรเราโรงเรียนไทย
โรงเรียนไทย
เขาจะนับเกรดอะไรของเขาแล้วแต่ของเราโรงเรียนไทยก็เกรดสี่ไปก่อน
เพราะเราต้องอยู่ประกบป้าใหญ่
ค่ะ
ตลอดเวลาเราจะไม่ให้คลาดสายตาเลย
ค่ะ เออ
ผมรู้แล้วทำไมสามีเขาไม่มาทั้งสองคน
เพราะว่า
เพราะรำคาญ
อยากจะรู้ว่าทำไมสามีไม่มาให้ถามลูกคนเล็กของแป้งดีกว่าค่ะ
บอกเขาไปบอกเขาไปอ่ะนี่
คุณพ่อไปทำหน้าครับ
มันร้ายจริงๆค่ะหัวหน้าร้ายทุกคนเลยเขาบอกว่าพ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้เหรอคะ พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้อันดามันเหรอ
ใช่ครับพ่อ ชอบไปทาครีมกันแดดนะครับ
อุมาพี่ไม่หานะพี่ให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งอุมา นี่จะเป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะเดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดู คือทุกตัวละครที่พี่สันเขาวางเฟรมภาพเอาไว้อุ้มอยากให้ดูเพราะอุ้มไปที่กองถ่ายแล้วมันมีความรู้สึกว่าโหมีความละเอียดมากอะในการจับภาพในการเล่าเรื่องต่างๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโดยเฉพาะเจน เมื่อสักครู่ที่แนะนำไปอะเหมือนเลี้ยงเหมือนอยู่ในเนอร์เซอรี่ใช่ไหมพี่สัน เพราะว่าทุกคนบอกว่าเหมือนโดนแบบต้องจับปูใส่กระด้งอะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ารุ่นใหญ่กับรุ่นใหม่เนี่ยใครจะแซ่บกว่ากันเอาไปที่แถวหลังกันบ้างดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ แนะนำตัวกันนิดนึง
สวัสดีครับผม ครับผมก้องวิทยานะครับรับบทเป็นคีตะครับผม
ครับเป็นอาชีพ
เป็น สินแสประจำตระกูลละพีธาดาครับ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็
น่ากลัวนะสินแสเนี่ยรู้ทุกเรื่อง
รู้ทุกเรื่องครับรู้ทุกการเคลื่อนไหวของคนในละพีธาดารู้ยันวันเกิดวันเดือนปีเกิดครับผมบอกได้แค่นี้
ค่ะฝั่งนี้คุณนีน่าคะคุณเกี่ยวข้องกับใครคะ
สวัสดีค่ะ นีน่ายาลินค่ะ รับบทเป็นปานชีวาค่ะ
มาพร้อมความสดใสคุณเกี่ยวข้องกับใครในตระกูลนทีธดาคะ
ตัวละครปานชีวาอาจจะไม่ได้แบบเป็นเชื้อสายเดียวกันกับตระกูลนี้นะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ตัวละครปานชีวาจะเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่อยู่ในฐานะที่แบบอาจจะ ไม่ได้สูงส่งเท่าทุกคนค่ะ แต่ว่าก็มีความแบบเป็นนักสู้ แต่ว่าต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะสู้ยังไงที่จะเข้ามาอยู่ในตระกูลได้หรือเปล่า
ไม่
หรือความจริงปานชีวาอาจจะเป็นทายาทหรือเปล่า
อุ๊ย คนเขียนบทตาโตเลย
ได้ไหมคะพี่สันได้ไหมคะ
พี่สันบอกพี่เดินทาง
คนเขียนบทยังงงอยู่
อาชีวะเฉลยตอนหลังดิฉันเป็นร้อยตำรวจตรี
ไม่เอานะมีปานอยู่ข้างหลังอะไรเนี่ย
ไม่หายนะจ๊ะไม่หายนะจ๊ะเอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นหน้าใสมากเลยสวัสดีค่ะคุณโก้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ครับ
รับบทโก้สินครับรับบทเป็นปานกาดครับผมเป็น
ครับ
ครูสอนเทนนิส ของบ้านนี้ครับ
บ้านคุณแป้ง
ใช่
ผู้สอนเทนนิสเลือกยังไงคะวิธีการเลือกผู้สอนเทนนิส
ดูว่าเล่นหน้าเน็ตได้ไหม
ค่ะพี่สันตอบให้แทนทุกอย่างแล้วนะคะทุกคนจะได้พูดอย่างละนิดอย่างละหน่อยเพราะถ้าพูดเยอะไป spoil ไปหมดเลยไม่สามารถที่จะปล่อยไมค์เอาไว้ให้ใครได้ทั้งสิ้นคุณทีมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมทีมคุณากรนะครับผม
ครับ ครับ
รับบทเป็นเดินทัพครับ
ครับโอ้ชื่อเดินทัพเลยลูกใครอะเราอะลูกใคร
สังเกตไหมสังเกตไหม
ครับ
ก็
ควรจะเป็นทายาทมากกว่าไอ้พวกที่เห็นหมดนี่เลย
นี่ไง
ด้วยอะไรพี่
นี่ไง
จบเยอรมันมานะเนี่ยเหนือกว่าเยอะ
พิสูจน์ต้องพิสูจน์ทักทายเป็นภาษาเยอรมันนิดนึงครับเดินทัพ
Ja, hallo, ich bin der Dön Hab und ich bin der Sohn von Jarel.
ผมรู้สึกยินดีมากที่ได้มาในงานครั้งนี้ ไอ้สปินแหน่นี่คืออะไร
ตัวแนะนำตัวครับแนะนำตัวครับ
เท่านั้นนี่เป็นพ่อลูกกันนะคะนี่คือลูกชายของคุณดูสัญญาค่ะและศัตรูหมายเลขหนึ่งคุณดูสัญญา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณดูคะ
ครับ
การมาเล่นละครเรื่องนี้คุณได้มีการฟาด ฝีมือปะทะฝีปากกับใครเยอะไหมคะ
ความตั้งใจที่จะมาเล่นละครเรื่องนี้คือมาอยากเจอพี่ๆน้องๆที่เป็นแบบว่ายอดฝีมือมันเหมือนนักกีฬาได้ตีเทนนิสกับคนตีเก่งๆมันจะรู้สึกดีและได้เจอยอดฝีมือรุ่นใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใจผมมาอยากเป็นพวกเดียวกับเขา
ค่ะ ค่ะ
แต่มาถึงเราเห็นบทอ้าว คนละพวกอยู่คนเนี่ยทั้งที่นั่งกันหมดเนี่ยผมอยู่คนละพวกกับลูก
อยู่คนละบ้านคนละตระกูล
เนี่ย ผม ใช่ ครับแล้วก็
เหรอ
ล้อมไว้แล้วแล้วแบบอ้าวไหนทำไมอย่างนั้นอะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเหรอ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าไม่เป็นไรโมเมนตัมมันเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่าภารกิจที่เราได้รับจากผู้เขียนบทและผู้กำกับ
ค่ะ
มันเยี่ยมกับเราพ่อลูกมากพ่อลูกที่น่าสงสารคู่หนึ่งจำเป็นจะต้อง
ค่ะ โถ
สังหารครอบครัวเหล่านี้เกือบทั้งหมด
ผมว่าพ่อคนเดียวนะครับลูกน่าจะแบบไม่ค่อยขนาดนั้น
เออ เอาพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาเดินทับคนละทางกับพ่อ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันแปลพักตั้งแต่ต้นเลยวะ
เอาพ่อ
คือเส้นขนานกับพ่อนะครับ
เอามันไม่ได้ไปทางเดียวเอา
มันไม่ได้ดั่งใจนิดหน่อย
ทางเดียวกันครับแต่ว่าไม่คู่กับพ่อครับ
ไม่คู่เริ่มตีกันแล้วยังไม่ใช้
อย่าไว้ใจ exact ก็อย่างนี้
เอาอย่างนี้ด้วยเรื่องราวอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่ามันมีความเข้มข้นแล้วเดี๋ยวแต่ละตัวละครที่ปรากฏตัวเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันยังไงอยากให้ทุกคนนะคะไปพิสูจน์กันเพราะนี่คือผลงานที่การันตีการกำกับการแสดงโดยคุณสันสิงแก้วหล่อที่สันการันตีในผลงาน production ทั้งหมดที่กำลังจะได้เห็นกันในละครเรื่องนี้เนี่ยได้ไหมคะ
ก็ ทุกภาคส่วนก็มีความตั้งใจกันอย่างเต็มที่เพราะว่า คือ ทั้งตั้งแต่บท ยันไปจนการถ่ายทำทุกคนก็ตั้งใจกันมากในทุกๆฝ่ายปัญหาเดียวที่เราเจอก็คือ พวกเราไม่ค่อยรวย
และเราต้องทำละครรวยมาก
เป็นเรื่องของคนที่รวยมาก เงินเยอะมากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแต่ละอย่างมันก็ต้อง
ทำไมพี่ไม่ปรึกษาแถวหน้าและตรงแถวข้างหลังก็มีไม่ได้
ก็มีอะไรยืมได้เราก็ยืมอะไรอย่างเงี้ย
ยกเว้นเงินค่ะไม่ได้
โอ้ยแต่เรื่องนี้ว่าไม่ได้เสื้อผ้าเลิศทุกฉาก
ใช่
เสื้อผ้า location
เยอะมากทุกอย่างมัน
ฉากใหญ่ตลอด
งบประมาณเยอะแล้วยิ่งมันมีฉากที่ทุกคนเข้าร่วมกันบ่อยๆอ่ะหมายถึงมากันทั้งแผงอะไรเงี้ยมาทั้งเข่งเลยเราก็จะแบบ ใครจะไปอยู่ตรงไหนวะ จะถ่ายใครก่อนใครหลังอะไรเงี้ยมันก็วุ่นวายพอสมควรครับ
แต่ยังไงก็รอดูแล้วก็เชื่อมือพี่สันสิงแก้วหล่อนะคะ
หวังใจว่าครับหวังใจว่าจะเป็นละครที่สนุกครบรสอีกเรื่องหนึ่งก็เท่าที่เราดูแล้วทำงานกันมาก็ได้นะ
นะปรบมือเป็นกำลังใจให้พี่สันสิงแก้วหล่อเลยค่ะ ฝั่งของทีมงานฝากไปแล้วขออนุญาตฟังตัวแทนของทีมนักแสดงนะคะพี่น้องขา
ค่ะเนื่องจากว่าตอนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เรามีครบทุกคนเลยค่ะยกเว้นพี่ดู นกก็เลยอยากให้พี่ดูเป็นคนพูดนะคะ
บอกเขาไปเลยเหรอ
คือน่ารักมากคือแบบว่า
ไม่ต้องคาดหวังไม่ต้องรอ
ไม่ใช่คือหมายถึงว่าแบบว่าตัวเองยังไม่มีแต่เขาก็อยากดูงานตรงนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็มาคือฝากด่าของคนที่ไม่มานั่นแหละ
พี่ดูคะเชิญค่ะ
ไม่ใช่ผมคนเดียวลูกก็ยังไม่มาเหมือนกัน
หลายคนเลย
ใครไม่มาเดี๋ยวใครยังไม่มาเอาเดี๋ยวผมขอเรียกร้องให้กับคนที่ยังไม่มาตอนนี้ยังไม่มานะ
ยังไม่มาครับ
คอยติดตามโค้ชเทนนิสคนนี้ต่อไปนะครับคอยติดตามลูกชายผมนะครับก็ยังไม่มาซินแสก็ยังไม่มานะฮะ
แม่ค้าเบอร์เกอร์
กลับบ้านได้เลย มายังหนูมายัง
แม่ค้าเบอร์เกอร์
ตอนหนึ่งไม่มายังยังอ๋อแถวหลังแล้วก็มีผม ที่เหลือครอบครัวเขา
มีหน้าเหรอเขาจับมานั่งแถวหลัง
วันนี้ดูเรื่องครอบครัวเต็มๆจะได้เข้าใจตัวละครที่อยู่ในครอบครัวใหญ่เลย
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับ
ค่ะมิติใหม่เนาะฝากว่ายังไม่มานะ
ฝากสองนักแสดงที่ยังไม่มาด้วยนะครับนักแสดงใหม่ในอ้อมใจของท่านนะครับอ่ำอมรินทร์กับแท่ง
ปรบมือให้สะเทือนถึงเกาหลีเลยค่ะ
แต่นักแสดงหน้าใหม่สองท่านนั้นมีนะคะตอนหนึ่ง
มี
มีแต่ไม่มาวันนี้แค่นั้นเอง
ครับ
มีทั้งมาแต่ยังไม่ดู
หน้าใหม่คือเพิ่งทำหน้ามานะไม่ได้ว่า
ค่ะ นี่คือละครเรื่องทายาทหมายเลข1นะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะได้ดูพร้อมๆกัน แล้วก็ครบรสแซ่บแบบช่องวัน31แน่นอน ซึ่งทุกๆท่านสามารถที่จะไปบอกนะคะ ใครที่ยังไม่มีตั๋วที่จะได้ดูวันนี้นะคะทายาทหมายเลข1ออกอากาศวันแรกก็คือพุธที่ 20 สิงหาคมนะคะ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีนะคะ สามารถดูออนไลน์หรือดูสดได้ หรือดูซ้ำได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมนักแสดงผู้กำกับการแสดงและทีมเขียนบททายาทหมายเลข1ค่ะ